กองทัพบกยึดหลักมนุษยธรรม คุมตัว 18 เชลยศึกกัมพูชา หน่วยทหารม้ากวาดล้างที่มั่นเขมร พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่า กองทัพภาคที่ 2 ได้รายงานผลการคุมตัวทหารกัมพูชาจำนวน 18 นาย สืบเนื่องจากเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ซำแตอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังที่ฝ่ายกัมพูชา ได้ใช้อาวุธหนักและอาวุธวิถีโค้ง ยิงเข้ามาในเขตพื้นที่ของไทย ฝ่ายไทยจึงได้ใช้หน่วยทหารม้าเฉพาะกิจ เข้าทำการตอบโต้และกวาดล้างที่มั่นของฝ่ายกัมพูชา จากการปฏิบัติดังกล่าว พบมีทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ยอมจำนนโดยไม่มีท่าทีหรือลักษณะจะคุกคามฝ่ายไทย ทางหน่วยจึงดำเนินการปลดอาวุธ และคุมตัวตามขั้นตอน โดยยึดถือหลักมนุษยธรรมสากลอย่างเคร่งครัด มีจำนวน 18 นาย ชั้นยศร้อยตรี 1 นาย จ่าสิบโท 2 นาย สิบเอก 12 นาย สิบโท 2 นาย สิบตรี 1 นาย และในจำนวนนั้นมีผู้บาดเจ็บ 1 นาย คือสิบเอกมอมฤทธีบาดเจ็บถูกกระสุนบริเวณสะโพกข้างขวา และแขนซ้าย ซึ่งภายหลังฝ่ายไทยได้ส่งเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล นอกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่จำนวน 2 นาย ขณะนี้ทหารกัมพูชาทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุม ณพื้นที่ปลอดภัยของกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งได้จัดเตรียมการดูแลขั้นพื้นฐานไว้ให้ ทั้งเสื้อผ้า อาหาร น้ำดื่ม และการรักษาพยาบาล ตามความจำเป็น ดูแลให้เป็นไปตามแบบปฏิบัติในทางทหารของสากล และยึดหลักมนุษยธรรมสากล จากนั้นจะดำเนินการตามกระบวนการที่เกี่ยวข้องต่อไป ในส่วนของผู้เสียชีวิต ฝ่ายไทยจะดำเนินการส่งคืนร่างของผู้เสียชีวิต ตามหลักปฏิบัติสากล ในการปฏิบัติต่อศพในภาวะสงคราม อย่างสมเกียรติต่อไป กองทัพบกยังคงยึดมั่นในหลักสิทธิมนุษยชน หลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และพันธกรณีที่ไทยถือปฏิบัติ ภายใต้อนุสัญญาเจนีวา ที่พึงกระทำต่อทหาร และศพของฝ่ายตรงข้ามอย่างเคร่งครัด